ที่มีชื่อว่าศิลาหุ้มทองครับ ศิลาหุ้มทอง ศิลาแปลว่าหินนะฮะ หินหรือว่าก้อนหิน ก้อนหินที่หุ้มทองคำไว้ ประดุจอุปมาเหมือนกับว่าอย่ามองอะไรแค่ภายนอกอ่าสิ่งที่เรามองเห็นเป็นก้อนหินก้อนกรวดเนี่ย ข้างในอาจจะมีทองคำซ่อนอยู่ก็ได้ เวลาที่มองต้นบอนสีเหล่านี้เราก็ได้แง่คิดปรัชญาชีวิตอะไรหลายๆอย่างมาปรับใช้ในชีวิตนะครับ คือเราบางทีเราก็ไม่อยากตัดสินคนอื่น เรามองรูปลักษณ์ภายนอกเนี่ยก็เหมือนบางทีเขาเป็นก้อนหิน แต่ข้างในเนี่ยจิตใจของเขาอาจจะเป็นทองคำก็ได้ นี่คือบางทีเราก็ได้ข้อคิดเล็กๆน้อยๆจากต้นบอนสีที่เราเลี้ยงไว้นะครับ ศิลาหุ้มทองเนี่ยเป็นบอนสีที่เลี้ยงง่ายมากๆ เลี้ยงนอกตู้ก็ได้ เลี้ยงในตู้ก็ได้นะฮะ เอามาดูลักษณะของเขา ใบเป็นไงบ้าง จะเป็นรูปบอนทั่วไปนะฮะ ใบใหญ่ๆหน่อย แล้วก็ สีแดงชมพู กัดสีแดงแล้วก็ชมพูทั่วทั้งใบนะครับ สิ่งที่ชอบมากๆก็คือจุดสีขาวที่คล้ายๆกับพู่กัน คล้ายๆกับพู่กันที่ ขีดขีดแบบมั่วๆ <laughs> แต่ว่ามันเป็นศิลปะ ขีดขีดแบบมั่วๆ เป็นศิลปะนะครับ กระดูกสีดำนะฮะ กระดูกแล้วก็เส้นสีดำ ขอบใบสีเขียวนะครับ ขอบใบสีเขียว แล้วก็ก้านใบสีดำครับ ศิลาหุ้มทองมีก้านดำ ก็จะเป็นคล้ายๆกับศิลปะที่ปรากฏอยู่บนใบไม้ เหมือนพู่กันจุ่มหมึก อ่า เหมือนที่ผมมุมมองผมนะมี เหมือนคล้ายๆกับศิลปะบนใบไม้ คล้ายๆกับพู่กันที่จุ่มหมึกแล้วก็มาขีดมาแต้มไว้บนใบไม้นะฮะ บางคนเลี้ยงเก่งๆ หรือว่าผ่าแล้วก็แผงไปก็จะเป็นด่าง ด่างเหลือง ด่างสีชมพูครึ่งนึง ด่างแบบ แบบสวยๆเยอะมาก ศิลาหุ้มทองนี่ผมว่าน่าจะเป็นไม้ที่มหัศจรรย์แล้วก็ยอดเยี่ยมมากๆ คือแต่ละใบไม่ซ้ำกัน แล้วก็การผ่าแล้วก็แผงไปเรื่อยๆเนี่ย ก็คือความวิเศษยอดเยี่ยมของเหล่าคาลาเดียมบอนสีพวกนี้แหละนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าอะไรเหวี่ยงให้พวกเราเข้ามาใช้ชีวิตบนโลกกลมๆใบนี้นะฮะ แถมยังกำหนดเวลามาให้พวกเราอีกคือ สามหมื่น กว่าวันนะฮะ สามหมื่น กว่าวันที่เรามีชีวิตบนโลกนี้ ถ้าเราณปัจจุบันขณะหนึ่งแวบหนึ่งเราเห็นความสวยงามของธรรมชาติที่ปรากฏตรงหน้านะฮะ แค่นั้นก็เพียงพอแล้วที่เราจะมีคุณค่าและก็มีความหมายของการใช้ชีวิตบนโลกใบนี้ครับ วันนี้ สอง สาม สี่ สี่หน่อนะฮะ สี่หน่อ อันนี้ศิลาหุ้มทอง หน้าปกติก็จะเป็นแบบนี้ อ่า อันนี้จะสวยมากนะครับ เป็น งานศิลป์บนใบไม้นี่แหละ เป็นงานศิลป์บนแผ่นดินเลยนะฮะ ตรงนี้ อ่า อันนี้ก็จะเริ่มมีด่างสีเหลือง หุ้มทองก็คือว่าถ้าเราเลี้ยงไปเรื่อยๆเนี่ย ก็จะมีสีทองออกมาแบบนี้ คนที่เลี้ยงไปเรื่อยๆแล้วมีสีทองเนี่ยแสดงว่าเลี้ยงถูกแล้ว นั่นคือศิลาหุ้มทอง จากก้อนหินก็จะกลายเป็นทองคำ คือถูก ถูกก้อนหินหุ้มไว้ ทองคำถูกก้อนหินหุ้มไว้นะฮะ อันนี้คือหน้าเทพมาก อย่างนี้คือหน้าเทพก็คือมีสีทองนะครับ แล้วก็กำลังออกมาอีกใบหนึ่งก็จะเริ่มมีสีเหลืองเหมือนกัน เห็นไหมฮะ อันนี้คือความมีเสน่ห์ของบอนสีเราเลี้ยงไปเรื่อยๆนะฮะ ท่านที่ซื้อจากสวนผมไปศิลาหุ้มทองเนี่ย เดี๋ยวก็จะมีหน้าเทพออกมา ใจเย็นนะครับ ต้น
เวลาเขากัดสีนะครับ ใบแต่ละใบของเขานะฮะจะสามารถเป็นสีที่ไม่เหมือนกันได้นะครับ ลักษณะก้านของเขานะครับจะเป็นก้านแบบเรียวยาวสีดำนะครับ เมื่อโตเต็มที่นะฮะ กระดูกใบนะครับเป็นสีเขียวเข้มนะครับสะดือเป็นจุดสีดำอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับลายเส้นต่างๆก็จะเป็นสีเขียวเข้มนะครับ และถ้าเราสังเกตดีๆนะครับบนพื้นใบของเขานั้นจะมีหลายเฉดสีมากเลยนะครับตั้งแต่สีแดงสดสีแดงเลือดหมูไปเป็นถึงสีชมพูและสีขาวนะฮะ ศิลาหุ้มทองนั้นถือเป็นบอนสีที่มีขนาดใบที่ใหญ่นะครับเมื่อโตเต็มที่นะครับจะใหญ่กว่าฝ่ามือนะฮะใหญ่กว่าหน้าเลยอีกนะครับจะคล้ายๆกับธาตุบางแก้วนะครับ จัดอยู่ในกลุ่มบอนสีที่มีการกัดสีได้สวยงามมากๆนะครับอย่างเช่นธาตุบางแก้วนะครับศิลาหุ้มทองสองฝั่งโขงนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งบางใหญ่นะฮะเท่าที่ผมเห็นเป็นเป็นบอนสีที่มีการกัดสีได้สวยมากๆนะครับเวลาโตเต็มที่นะฮะ มาดูอีกต้นหนึ่งนะครับต้นนี้จะมีลักษณะใบค่อนข้างเป็นสีแดงนะครับสีแดงคล้ายๆทับทิมไหมครับผมไม่แน่ใจว่าเรียกสีทับทิมหรือเปล่านะครับแล้วดูการกัดสีใบของเขานะครับ ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับเกี่ยวกับรูปภาพนะครับทุกคนสามารถนำชื่อศิลาหุ้มทองนะครับไปค้นหาใน Google Search หรือว่าใน Facebook ก็ได้นะครับจะเจอต้นที่สวยกว่านี้นะฮะ ต้นใหญ่แบบเต็มฟอร์มกอนะครับที่ผมเห็นมาใน Facebook นะครับแล้วก็ Instagram นะครับเป็นบอนสีที่ มีใบนะครับ เป็นสีเหลืองนะฮะศิลาหุ้มทองต้นนั้นมีใบพื้นใบเป็นสีเหลืองแล้วก็มีการกัดสีสีขาวสีเขียวสีชมพูสีแดงในหนึ่งใบแล้วก็ในหนึ่งต้นลักษณะใบค่อนข้างที่จะโทนสีแตกต่างกันไปอย่างจะมีสีแดงมาปนด้วยเป็นพื้นใบสีแดงบางใบก็เป็นพื้นใบสีชมพูนะครับคือมันสวยมากเวลาเป็นฟอร์มกอใหญ่ๆนะครับ ศิลาหุ้มทองนั้นเป็นบอนสีที่เลี้ยงง่ายนะครับแล้วก็โตไวนะครับอย่างที่เห็นนะครับก็คือแป๊บเดียวนะเดือนสองเดือนก็เริ่มกัดสีเริ่มชัดขึ้นนะครับจนผมได้นำมารีวิวนี่แหละนะฮะ ศิลาหุ้มทองนั้นนะครับอาจจะกัดสีในแบบที่เราไม่สามารถจินตนาการได้ถึงก็ได้นะครับเพราะว่าเขาสามารถกัดสีได้หลากหลายจริงๆ ขอบคุณทุกศิลาหุ้มทองนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องไปกันแล้วนะครับอย่าลืมนะครับ